สวัสดีครับผมทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับวันนี้ <coughs> วันอะไรวะ วันนี้วันจันทร์ที่3พฤศจิกายนครับผมวันนี้ก็ส่งไก่เหมือนเดิมครับผมแต่วันนี้จะไปที่ ราชพฤกษ์นะครับวันนี้ไปส่งให้เพื่อนผมเองนะครับ ไม่รู้ใครจะจำได้ไหมชื่อเอกนะครับเอกกี้ผมเรียกว่าเอกกี้นะครับที่ขี่ฟอร์ซ่าในหลายๆทริปที่ไปกับผมนะครับผม ที่ฟอร์ซ่าตัวจี๊ดของเขานะครับผมก็เอกเขาบ้านอยู่บางบอนครับแต่ว่าก็เลยขอเอกบอกว่าเอกงั้นเรามาเจอกันครึ่งทางแล้วกันนะผมก็ดูแมพครับผมแล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะครับก็มาตกลงกันได้ที่ร้านกาแฟครับผมก็เดี๋ยวจะเอาไก่ไปส่งให้เอกที่ร้านกาแฟถือโอกาสนั่งกินกาแฟด้วยกันไป สักพักหนึ่งแล้วก็แยกย้ายครับผม โอเค ไป เราก็ ไปด้วยกันครับผม โชคดีที่วันนี้เส้นรังสิตนครนายกรถไม่ หนาแน่นมากนะครับเพราะว่าผมเลทอีกแล้วครับผม <laughs> นัดเอกไว้ 11:30 นนะครับเดวิอันบอกผมจะไปถึง 11:50 นนู่นน่ะ ตายแล้ว <laughs> แล้วก็วันนี้เปลี่ยนมาใช้กล้อง GoPro แล้วครับผม ไม่ได้ใช้ DJI และไม่ต้องมาคอยลุ้นแล้วว่าเสียงมันจะซิงค์หรือไม่ซิงค์นะครับผม แต่ไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงเพราะว่าการซ่อนไมค์ในหมวกใบนี้ของ GoPro ที่เป็นไมค์สายนี่ อาจจะมีเสียงลมเยอะหน่อยผมเดานะ เหมือนเคยทำแบบนี้มาแล้วล่ะหนหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้วว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวลองดูในคลิปนี้เอานะครับผม โอเคเรา มีตำรวจอยู่ข้างหน้ายังคงมีอยู่หรือไม่มีแล้วไม่เห็นแล้วนี่หว่า โอเค ไปกันครับ โอเคครับผมมาถึงสะพานลายเซ็นของผมแล้วนะครับสะพานรังสิตนะครับผมไม่รู้สะพานอะไรผมเรียกสะพานรังสิตกันแล้วกันตรงฟิวเจอร์พาร์คนี่นะครับ ลืมถามไปว่ามุมกล้องที่เป็นกล้องห้อยคอแบบนี้ชอบกันไหมครับผม ถ้าชอบก็โอเคครับเดี๋ยวถ่ายเป็นกล้องห้อยคอไปเรื่อยๆผมว่าสำหรับรถคันนี้เนี่ยกล้องห้อยคอก็ได้มุมมองที่โอเคดีเหมือนกัน นะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับผมไม่งั้นก็เป็นกล้องติดหมวกกันน็อกอย่างเดียวนะครับ <coughs> โอ้รถติด อ๋อแต่ติดแค่ตรงนี้แหละ นะครับ ผมว่าผมอาจจะมีสิทธิ์เปียกอีกว่ะ เหมือนมืดครึ้มยังไงก็ไม่รู้ เปียกแม่งทุกวันเลยตอนนี้ อะไรวะเนี่ย หมดหน้าฝนเถอะครับเข้าหน้าหนาวกันนะ <laughs> โอเครถติดไม่มีอะไร ขากลับถนนฝั่งนู้นรถติดแล้วก็แฉะเลยครับแฉะมากเลยอ่ะผมว่าบางทีขากลับผมอาจจะ หนีดีกว่าผมไม่อยากแฉะนะครับผมเพิ่งล้างรถเมื่อวานล้างเองด้วย <laughs> เดี๋ยวอาจจะหนีกลับมาทางแจ้งวัฒนะมาวิ่งวิภาเข้ากองทัพอากาศอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอ้ทุกคนดูฝั่งนู้นนะรถติดสุดๆเลยไม่ใช่ติดไฟแดงนะคือ พ้นไฟแดงไปก็ติดครับเมื่อกี้ขี่มา ติดตลอดทางเลยไม่รู้ติดอะไร <laughs> ขากลับน่าจะหนีกลับอีกทางแล้วล่ะ ไม่กลับทางนี้ดีกว่านะครับ ไปกลับแจ้งวัฒนะเอาครับผม เพราะเดี๋ยวราชพฤกษ์เข้าแจ้งวัฒนะก็นิดเดียวครับ <coughs> มีคนถามผมว่า ขี่ X-Max ที่ญี่ปุ่นแล้วรู้สึกไงบ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมว่ามันก็โอเคนะครับผมX-Max นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคือ X-Max ที่ญี่ปุ่นน่ะรถเช่าอะครับมันก็จะเป็นรถเดิมๆหมดนะครับคือถ้าเกิดว่าเจอถนนขรุขระ กับช่วงล่างเดิมๆนี่โอ้โหสะเทือนเลื่อนลั่นมากนะครับผมอันนี้พูดแบบตามที่ผมรู้สึกนะ ไม่ได้อวยไม่ได้แบบอะไรนะครับก็คือสะเทือนครับผมสะเทือนเลยล่ะสะเทือนจุกเลยนะครับผม แล้วก็ ถ้านั่งก็โอเคแต่ถ้านั่งนานๆผมก็เมื่อยเพราะว่า ผมไม่รู้ดิช่วงวางขาผมรู้สึกเมื่อยนะครับ เบาะนั่งสบายนุ่มที่เก็บของใหญ่นะครับเก็บของได้สบายๆเลยนะครับผม feeling ของการเลี้ยวการเข้าโค้งผมว่าเป็น feeling ที่คล่องตัวเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างตอนผมอยู่บนทางด่วนที่ ใช้ความเร็วแบบเข้าโค้งอยู่สัก120อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหวิวหวิวหน้าบ้างนะครับซึ่งผมก็คิดว่านั่นมันก็เป็นเรื่องปกติของสกูตเตอร์แต่หวิวไหมหวิวนะครับผมหวิว นะครับ มีอะไรอีกระบบเบรกก็โอเคครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผม เบรกก็เหมาะสมครับกำลังเครื่องยนต์ตอนขึ้นเขา ก็มีแบบสบายๆไม่ได้รู้สึกว่าหนืดหรือว่าอะไรใดๆนะครับ ช่วงลงเขา Engine Brake มีแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมต้องเผื่อระยะสำหรับผมนะคือก็ต้องเผื่อระยะ การเบรกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผม ถ้าถามว่า Engine Brake ของตอนลงเขาของคันนี้กับ X-Max คันไหนมีเยอะกว่ากัน Lambretta มีเยอะกว่านะครับ Engine Brake มีเยอะกว่านะครับผมแล้วก็ การขี่ ท่านั่ง Lambretta ของผมสบายกว่านะครับอันนี้คือจริตผมนะทุกคนไม่ได้หมายถึงว่าบอกว่ามันเป็นแบบนั้นแต่เนี่ยผมพูดถึงตัวผมเองนะครับว่าสำหรับผมชอบ Lambretta มากกว่า ชอบคันนี้มากกว่านะครับ G350 ของผมเนี่ย แล้วก็ อัตราเร่งนะครับอัตราเร่ง ของช่วงต้นกับกลางๆอะไรอย่างเงี้ย G350 ทำได้ดีกว่า X-Max นะครับแต่อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งว่า G350 cc มันเยอะกว่าเนาะ G350 มัน330 กว่า cc นะครับX-Max มันก็แค่270 กว่า cc เองถูกไหมก็ cc เยอะกว่าประมาณสัก60 cc อ่ะนะครับมันก็อัตราเร่งอะไรมันก็ทันใจ มากกว่าติดมือมากกว่าถามว่าคันไหนติดมือมากกว่า Lambretta ติดมือมากกว่าครับ บิดติดมือมากกว่าเห็นได้ชัดนะครับผม โอเคขึ้นสะพานนี้แล้วแต่กล้องไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่ได้ติดหมวกครับ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับผม ไปครับผมไปด้วยกัน ร้านนี้ก็จิ้มจิ้มเอานะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับผม ก็มั่วๆเอาครับ โอ้ย โหเอกมาเอกกลับรถยังไงวะเนี่ย อ๋อได้เอกเข้าทางนี้ได้ถ้าเอกมาจากราชพฤกษ์เนาะ เอกถึงแล้วเมื่อกี้เห็นลายเด้งขึ้นมานะครับ จะถึงแล้วร้านกาแฟอยู่ขวามืออยู่ในเวิร์กนี่เหรอ อ๋อนี่ไง ถึงแล้วครับร้านฟินเนี่ยครับ เห็นรถเอกแล้ว ฟอร์ซ่าสุดเฟี้ยวประจำทริป ผมว่าผมทิ่มหัวไปทางนู้นดีกว่า อ๋อก็ได้แหละเขาก็ออกได้แล้วเนาะ โหกลิ่นกาแฟหอมหอมทุกคน โหกลิ่นกาแฟโคตรหอมเลย เปลี่ยนถุงมือแล้วครับเอาพายสตาร์ผมแม่งขิดไปแล้วครับผม <laughs> เปื่อยยุ่ยไปหมดแล้ว อันนี้ก็คู่ดึกดำบรรพ์เหมือนกันครับซื้อมาเป็นปีแล้วแหละหลายปีแล้วด้วยแต่ไม่ค่อยได้ใส่ครับดันซื้อสีน้ำเงินมาครับ โอเค ถึงแล้ว ฟอร์ซ่าสุดเฟี้ยวประจำทริปหวังว่าทุกคนจะจำได้ถ้าใครดูคลิปผม โอเคครับผมทุกคนแยกกันแล้ว ผมก็แยกกลับนะครับเอกก็ไปอีกทางหนึ่ง เรียบร้อยดีใจได้เจอคิดถึงครับไม่ได้เจอกันนาน โอเคไปเราก็ เสร็จภารกิจส่งไก่ครับผมกลับบ้านได้นะครับ เราไปทางนี้เนาะ โอเค ก็สรุปสุดท้ายก็เลือกกลับทางเดิมทางที่มานั่นแหละครับทางที่รถติดนั่นแหละ ก็ มันก็ดูดีสุดแล้วอ่ะผมลองกดดูไปทางแจ้งวัฒนะก็โหก็ติดมากติดมากเหมือนกันนะครับก็เลยอ่ะ งั้นไปทางนี้แล้วกันแต่ว่ามันมีถนน แฉะแฉะที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะก็ อ่ะกลับไปล้างใหม่ก็ได้วะ <laughs> แดงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกไม่มีแบบเงาเงาของน้ำนี่ผมยังโอเคนะ แต่เมื่อไหร่ที่ถนนแม่งแบบมีความเงา มีน้ำมีความเงาแบบที่เงาเป็นกระจกนี่แบบโอ้ย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับผม <coughs> จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> แต่มันเสียวครับผมเวลาเจอถนนเงาเงาเป็นกระจกนะเรียบร้อยเบาทันที แต่ถามว่าหยุดขี่ไหมก็ไม่ได้หยุดนะแต่ก็เบาครับผม วันนี้ลองจับโทรศัพท์เป็นแบบเป็นนอนแบบนี้ดูนะครับเพราะดูในคลิปที่แล้วพอกระจกว่าโทรศัพท์มันตั้งขึ้นมามันเหมือนแบบ มันบังวิวทุกคนไปนิดนึงเนาะผมก็เลยจับมันนอนเผื่อว่าจะเห็น อะไรได้เคลียร์ตามากขึ้นนะครับจะได้สบายตาเวลาดูนะครับผม น้ำมันเหลือครึ่งถัง แลมเบต้าคันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถที่อยู่กับผม น่าจะยาวนานเนาะ มีคันหนึ่งที่อยู่กับผมนานมากหลายปีนะครับ ก็คือCBR 1000นะครับ Honda CBR 1000แต่ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม ก็ขี่อย่างเดียวไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยนะครับตอนที่ขี่ CBR 1000นะครับ แต่ว่า มาเริ่มถ่ายตอนช่วงคันไหนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ คันนั้นอยู่นานหลายปีครับผม ส่วนใหญ่รถอยู่กับผมก็ประมาณปีหนึ่งอ่ะไม่เกินนะครับ แล้วก็ขายบางคันแบบไม่กี่เดือนก็ไปแล้ว อย่างแฟตบอยนี่ไม่กี่เดือนเลยครับ 3-4 เดือน ไปแล้ว <laughs> หวังว่าจะไม่เจอฝน ขี่แบบชิลๆแล้วนะครับไม่รีบแล้วนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม งองแงงงองแงงไปเรื่อยครับ มีใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังต่ออีกไหมอ๋อผมยังติดอยู่นี่หว่าผมยังติดอยู่เรื่องหนึ่งที่มีคนเคยคอมเมนต์บอกว่าถามผมว่าผมมาเป็นนักแสดงได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ค่อยเล่านะครับผม <laughs> ก็มีเรื่องราวอีกครับมาเป็นนักแสดงได้ยังไงเนี่ย แม่งความถูกจัดสรรมามั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันคือความฟลุกล้วนๆเลยครับไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหัวผมเลยนะ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนี่ก็เย็นๆดีนะครับ ถือว่า อากาศดีอุณหภูมิดีครับผมไม่ร้อน ไม่อบอ้าวอ่ะ เป็นแบบความชื้นๆเหมือนมีฝนนิดๆแต่ว่าฝนไม่มี เย็นๆดีครับ ผมว่าหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำอะไรของผมไปอีกเยอะแยะนะครับในสิ่งที่ผมเป็นในสิ่งที่ผมคิดอยู่นะครับ ผมก็รู้แล้วล่ะรู้ตัวแล้วว่าผมมาชอบคลาสสิกนะครับชอบรถคลาสสิกนะครับชอบรถไฟกลม ชอบไลฟ์สไตล์แบบนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็มุ่งเป้ามาทางนี้อย่างเดียวเลยครับก็รอจังหวะที่ดีก็ อาจจะมีงอกขึ้นมาครับผม ส่วนจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับ แต่ก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าชอบรถแบบนั้นนะครับ อย่าง GS อย่าง R1300 RT หรือ Goldwing ที่เคยพูดให้ฟังก็เป็นรถที่ดี แต่ก็ เอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ใช่ผมอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้น3ตัวเลือกนี้ก็ ตกไปแล้วเรียบร้อยครับผมตอนนี้เหลือแค่ Triumph T120 นะครับ ไม่ใช่ Speed Twin ด้วยนะ Speed Twin ก็ไม่ใช่แนวครับ ผมถ้าเป็นรถคลาสสิกผมไม่ชอบรถที่ท้ายมันเชิดขึ้นครับ อย่างSpeed Twin 1,200เนี่ยตัวใหม่เนี่ยสเปคโคตรดีนะ แต่ผมไม่ชอบรูปทรงที่มันเชิดขึ้นครับ ท้ายเชิดขึ้นผมชอบคลาสสิกที่มันท้ายลาดลาดตรงๆอย่าง Triumph อย่าง T120 หรือ T100 เนี่ยท้ายมันจะตรงถ้ามองจากด้านข้างนะครับ แล้วก็Z900 RS อันนี้ฉีกแนวมาหน่อยนะครับ Kawasaki Z900 RS นะครับ แล้วก็ Honda CB 1300 R12 9T หรือว่า R9T มือสองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูไปอยู่ครับผม แต่ถ้าถามผมนะตอนนี้เลยนะครับที่แบบ ถ้าให้ผมซื้อตอนนี้นะถ้าให้ผมคิดว่าแบบเอ๊ะซื้ออะไรเอาอะไรดีเนี่ย ผมเลือก T120 ครับ Performance แบบด้อยกว่าทุกคันที่พูดมาแต่ผมชอบครับ ผมชอบไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่าชอบแล้วมันขี่ในชีวิตประจำวันได้อะเพราะผมเคยขี่มาแล้วอะผมขี่ได้ครับ มันแต่ว่าถ้าแบบออกทริปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ มันสู้ performance มันสู้พวก Z900 RS CB 1300 หรือ R9T ไม่ได้หรอกนะครับ ในเรื่องของเบรกในเรื่องของความมั่นใจในการเจออะไรฉุกเฉินนะครับ นั่นแหละครับคิดไปคิดมาเยอะแยะครับผม โอเคผมว่าไม่ให้ยืดยาวกลับบ้านแล้ว ปิดคลิปดีกว่านะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปทริปญี่ปุ่นของผมด้วยนะครับผม แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเองขับขี่ปลอดภัยกันในทุกเส้นทางนะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ รถติดจริงครับผมกำลังจะเข้ารังสิตครับผม ขอแถมท้ายคลิปนิดนึงทุกคนจำสะพานที่ผมเอา GS ไปล้มแปะได้ไหมสะพานยูเทิร์น ไปเดี๋ยวเราจะไปกลับรถตรงนั้นกันเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตอนนี้สภาพของ ถนน ในสะพานตรงนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผมตอนนี้มุดรถติดก่อน สะพานอยู่ข้างหน้าครับผมทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปลองลงสะพานกันดูนะ เดี๋ยวผมจะพาไปโอ้โหแต่รถติดชิบหาย อ๋อลงไม่ได้ทุกคน นี่ไงเขากั้นไว้เห็นไหม แสดงว่าน้ำท่วมใต้สะพานครับผม โอเค <laughs> ภารกิจล้มเหลว โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมต้องไปกลับรถข้างหน้าบ๊ายบายครับ